ครูบอกแล้วนะว่าแป้งของนพเก้าอ่ะทานอนได้นะคะทุกคนแป้งของนพเก้าอ่ะมีโปรตีนไหมนะโปรตีนไหมโปรตีนใยไหมอะค่ะแล้วก็มีทานาคาแล้วก็มีใบอะไรคะใบบัวบกนะคะเออ ทุกคนแล้วคุณสมบัติก็อย่างที่บอกว่ามันกันแดดได้นะคะมันกันแดดได้แล้วคุณสมบัติของเขาคือมันสามารถปรับเข้ากับสีผิวได้คุณสมบัติคือไม่ต้องเลือกสีเลยใครใช้ถึงจะรู้ถามเมื่อกี้อ่ะอันนี้นะคะยังไม่แกะอันนี้คือแกะแล้วนะคะแป้งทำไมกันแดดได้ในเมื่อกันแดดจะต้องมีสารตึ๊ดตึ๊ดชึ่งอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคะทำไมแป้งนพเก้าถึงบอกว่ากันแดดได้ ทำไมถึงเขียนไปว่ากันแดดได้ถึง เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกเลยนะคะ มาจากไหน ครูบอกแล้วใช่ไหมคะหนึ่ง ทานาคา ทุกคนไปศึกษานะคะทานาคามีสารตัวนั้นซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ในทานาคามี โอ้ยว่าจะไม่เฉลยก็ไม่ได้เพราะว่าลูกอยากรู้ นั่นแหละค่ะทุกคนครูถึงบอกว่าสมุนไพร มันมากกว่าที่เราคิด สมุนไพรไม่ได้เป็นแค่สมุนไพรนะคะทานาคาคุณไป search หาว่าทานาคาค่ะผลการวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าในทานาคามีสารตัวนี้อยู่นะคะซึ่งสารตัวนี้มันกันแดดได้แล้วคนพม่า ใช้ตัวนี้ในการปะหน้านะคะไม่ใช่เขาอะเอาแค่มาจิ้มหน้าเป็นเป็นรอยหวีไม่ใช่นะจ๊ะ คนพม่านะคะเขาใช้ทานาคากันแดดจ้าทุกคนอะทำไมเขาบอกว่าแป้งนพเก้าเวอร์ไปหรือเปล่าบอกว่าบำรุงได้ ทุกคนคะโปรตีนไหมเป็นตัวบำรุงนะคะเพราะว่าโปรตีนไหมเป็นโปรตีนตัวเดียวกันกับผิวหน้ามนุษย์โอเคไหมคะนะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องของ ใบบัวบก ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการอักเสบของสิวนะคะแล้วก็ส่วนผสมต่างๆในนี้จะเป็นสมุนไพรนะคะทุกคนเราอัดแน่นไปด้วยสมุนไพรนะแล้วทำไมมันแป้งฝุ่นเนี่ยมันจับตัวกันเป็นก้อนเราใช้น้ำมันดอกคำฝอยฝอยฝอย นะคะเพราะฉะนั้นน้ำมันดอกคำฝอยจะไม่ใช่น้ำมันที่อุดตันหน้าน้ำมันดอกคำฝอยเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันบำรุงรุงรุงนะคะส่วนใหญ่เขาจะใช้ซิลิโคนในการจับตัวเนื้อแป้งไปปั่นนะคะสมมติว่าเราเป็นแป้งฝุ่นใช่ไหมคะเขาจะใช้ตัวซิลิโคนในการปั่นเพื่อให้ตัวแป้งเนี้ยค่ะจับตัวแล้วก็เข้าปุ๊บอบความร้อนให้มันแข็งตัวทีนี้ทุกคน จะบอกว่าแทนที่เราจะใช้ซิลิโคน ซึ่งซิลิโคนมันเสี่ยงต่ออะไรคะ สมมุติเนาะคนไม่แพ้ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าใช้ไปนานๆๆๆๆๆนะคะ อาจจะแบบว่าบางคนแบบว่าเฮ้ยไปอุดตันสิวขึ้นอะไรแบบนี้เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนบางยี่ห้อที่แพงๆเขาเลือกใช้น้ำมัน บางยี่ห้อใช้น้ำมันมะพร้าว บางยี่ห้อใช้น้ำมันนะคะ มันก็มีหลายหลายหลาย แล้วแต่เลือกเลย แต่มันก็จะราคาสูงมากอ่ะประมาณนี้นี่คือข้อมูลแหล่งข่าวจากชานิตาแดงวิชัยนะคะฉะนั้นใช้แป้งนพเก้าแล้วนะคะ ก็จะสวยๆเบอร์นี้นะคะ โอ้ย <laughs> ทุกคนคะ ก็เบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์นี้เนี่ยค่ะ ใช้ไปอุ้ยขนาดไม่ได้ใช้ก็สวย ยิ่งใช้มันก็จะยิ่งสวยแล้วสิคะนะคะ แล้วเวลาทาทุกคนไม่คือจะบอกแบบนี้ อย่าบอกว่าทานิดเดียวเลย ทาเยอะๆ อย่าไปเสียดายทุกคน ทาแป้งบางคนเสียดาย ใครที่หน้ามัน แบบหน้ามันน่ะ เป็นคนหน้ามันน่ะครู หนูนี่แบบว่า อ่า มีคนสนใจ หนูเนี่ย เคยใช้มาหมดละ ไม่เชื่อหรอกว่าเคยใช้มาหมดละ เพราะยังไม่เคยใช้ของนพเก้า ใช้แล้วแล้วมาวิจารณ์เราได้เลยนะคะ เพราะอะไรอยากรู้ไหมคะทุกคน เพราะแป้งของนพเก้าอย่างที่ครูเล่าให้ฟัง ใครที่หน้ามัน ใช้อะไรก็หน้าเยิ้มใช้อะไรก็หน้ามันอย่างเงี้ยค่ะ อยากท้าให้ลองนะคะ ท้าให้ลอง เฮ้ยทำไมควบคุมความมันได้แล้วไม่มีสิว ลองไปดูนะคะ อย่างที่บอกว่าโปรตีนไหมที่เราใส่เข้าไปเป็นโปรตีนตัวเดียวกันกับผิวหน้ามนุษย์ พอเวลาเจออากาศ น้ำไอตัวตัวที่เป็นโปรตีนไหม เขาจะแทรกซึมเข้าไปที่ผิวหน้าเรา เขาจะทำให้ผิวหน้าเราไม่แห้งและไม่มัน เข้าใจไหมคะ เขาจะบำรุงไปในเวลาเดียวกัน ไม่ต้องเชื่ออย่างที่ครูเล่าให้ฟังว่าเวลาครูพูดอ่ะ ไม่ต้องเชื่อแต่อยากให้ลอง เพราะถ้าดีค่อยมาใช้ต่อ ถ้าไม่ดีไปใช้ยี่ห้ออื่น แค่นั้นเองนะคะ เพราะเราต้องพูดตามความจริงค่ะว่าเราใส่อะไรเราจะไม่หลอกนะคะ ทุกคนใครบ้างอยากขายของชิ้นเดียวแล้วเลิกขาย บ้า ครูจะไปหลอกคุณทำไม เพราะครูอยากขายเยอะๆ